สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวเกษตรกรนะครับ ทุกท่านเลย วันนี้ผมพามาดู คอกนกของผมนะครับ ที่ว่าปลดประจำการไปแล้วนะครับ ปลดไปเมื่อไม่กี่วันนี้ครับ ผมก็เลยเริ่มนะครับทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมจะฉีดฆ่าเชื้อโรงเรือนกันนะครับ ก็ของผมนี้เป็นกรง4ชั้นนะครับ นี่ครับ ชุดนี้เลี้ยงทั้งหมด 10,000 ตัวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ จะมีความประมาณนี้นะครับ ด้วยที่เรา ตอนปลดนกจับนกนี่เราก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายสักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะว่า ฝนตกด้วยนะครับวันนั้นก็เลยวุ่นวายสักนิดนึงนี่ครับก็เริ่มจะประกอบกรงประกอบรางอาหารเข้าที่เดิมแล้วนะครับ แล้วก็ เตรียมจะเคลียร์พื้นแล้วก็ทำความสะอาดภายในกรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ฉีดพ่นนะครับยาฆ่าเชื้อแล้วแอลกอฮอล์นะครับสัก3รอบนะครับผม แล้วก็ให้มาดูใครสนใจนะครับ มูลนกกระทาก็เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ นะครับผม ตัวนี้ก็นะครับก็เป็นมูลนกกระทาที่เรา จะนำไปตากแห้งนะครับตากแห้งนะครับ เพื่อ ฆ่าเชื้อฆ่าลดกลิ่นแก๊สนะครับเพื่อให้แห้งสนิทนะครับ ใช้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราตากก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ ฟาร์มเราอยู่จังหวัดกาญจนบุรีครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะใช้ มูลนกกระทานะครับ เดี๋ยวผม ให้เบอร์โทรไว้นะครับ หรือว่าทัก ข้อความนะครับ ไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 061 นะครับ 636 2017 นะครับ 061 636 2017 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งครับ 098 523 2026 098 523 2026 นะฮะ เดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ให้นะครับในใต้คลิปนะครับผม ก็นี่ครับมูลนกกระทาตากแห้งนะครับ 100% นะครับ ตากแห้งเลยนะครับ ไม่มีกลิ่น นะครับ ไร้กลิ่นแล้วนะครับ ก็คือตากจนแห้งเลยครับ ก็สามารถไปใส่ต้นไม้ได้ทุกชนิดเลยนะครับ ฟาร์มเราอยู่กาญจนบุรีนะครับ ใครสนใจก็ ทักนะครับ ทักหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ส่ง ใกล้ๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคุยกันนะว่าจะส่งยังไงครับ เพราะว่าเราอยู่กาญจนบุรีครับ ถ้าเกิดไกลมากเนี่ย อาจจะต้องมี ค่าเดินทางนิดนึงนะครับ หรือเดี๋ยวคุยกันตกลงกันได้นะครับ ว่าจะเท่าไหร่นะครับ ก็ใครจะเอาไปทำเป็นหัวเชื้อปุ๋ยหมัก หรือว่าจะเอาไปใส่ต้นไม้ผลไม้เลยนี่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ครับเป็นของฟาร์มเรานะครับ คุยกันได้นะครับ ว่าใครอยากจะใช้แค่ไหนนะครับผมนี่นะครับ คือถ้าตากแห้งแล้วเป็นลักษณะนี้นะ ไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วนะมันไม่มีกลิ่นแล้วนะทุกคน มันแห้งแล้วนะคน